คือ user ไม่เข้าเกณฑ์เนี่ยหรือเพจไม่เข้าเกณฑ์มันก็จะเป็นกับระบบรอ 90 วัน 60 วันหรือ 1 เดือนเนี่ยมันเป็นกับระบบลงคลิปปกติทุกอย่างปกติถ้าเราไม่ทำผิดอะไร ถ้าเราไม่ลงคลิปที่ผิดมันก็ไม่ผิด นะครับให้เข้าใจอย่างนั้น แต่ที่นี้คือโปรแกรมสมาชิกเธอไปตั้งค่าเสร็จปุ๊บเป็นเพจไม่เข้าเกณฑ์เลย อาจจะเป็นมันอยู่ในช่วงก็ได้เธอได้ตั้งค่าโบนัสเธอเพจไม่เข้าเกณฑ์เลย นะครับนั่นแหละครับบางคนยังบอกว่าเธอยังไม่ผ่าน Reel เธอยังไม่ผ่านโปร โฆษณาใน stream เธอยังไงเธอก็ยังไม่ผ่านโบนัส มันไม่เกี่ยวกันนะ โบนัสและโบนัส stream Reel เนี่ยมันอยู่ในแพลตฟอร์มตัวเดียวกันมันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันแต่มันแยกให้เข้าใจอย่างนั้นคือเราตั้งค่าโปรแกรมสมาชิกแล้ว นะครับมันไม่เกี่ยวเลยว่าจะเพจไม่เข้าเกณฑ์ นะครับให้เข้าใจอย่างนั้นว่าบางคนยังเอ้าฉันไม่กล้าตั้งค่าโปรแกรมสมาชิกแล้ว นะครับหลายๆคนแนะนำกลัวว่าเพจไม่เข้าเกณฑ์ นะครับลองไปเช็คที่เครื่องมือการสร้างรายได้ยังปกติถ้าคุณได้รับ เงินหรือได้รับอะไรสักอย่างทุกอย่างนะโฆษณามันเข้าทุกสิ่งทุกอย่างมันปกติมันก็คือปกติ เราไม่ต้องไปแก้ไขอะไร เราฟังเป็นแนวทางเราค่อยมาปรับแก้หลายๆคนหลายๆครีเอเตอร์หลายๆอาจารย์แนะนำไม่ได้แปลว่าไม่ผิดเพียงแต่ว่าเรามาประกอบแล้วก็ประมวลผลว่าเธอเราต้องทำแบบนี้นะต่อไปมันไม่เกี่ยวกัน ฉะนั้นแล้วใครที่ครบทุกเครื่องมือแล้ว ก็จะเป็น stream Reel ไลฟ์สดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ครับสุดท้ายเราก็ต้องมาวัดผลงานของเราแต่ละคลิปว่าเราได้เท่าไหร่นู่นนี่นั่น